เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ กระผม นายนภัทรพี ตระกูลพรพงศ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนน้ำสวยวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย ขอเรียนนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ. OBEC AWARDS ระดับชาติ ครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านวิชาการ ดังต่อไปนี้ กระผมเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนตามตัวชี้วัดการประเมิน มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ตลอดระยะเวลากว่า 7 ปี กระผมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ยึดมั่นปฏิบัติ ในการครองตนด้วยศีลและมีวินัย ในการครองคนด้วยธรรมและความเข้าใจ ในการครองงานด้วยความอุตสาหะและความรอบคอบ พร้อมนำศาสตร์พระราชา บูรณาการในการจัดการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะสู่ความเป็นเลิศ จนเป็นที่ยอมรับ และได้รับรางวัลในระดับต่างๆ ดังนี้ ครูผู้สอน นักเรียนระดับเหรียญทอง การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ นวัตกรรมการศึกษาเพื่อการพัฒนาการศึกษาจังหวัดหนองคาย รางวัลครูดีเด่น เนื่องในวันครูของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหนองคาย ทั้งยังได้รับเกียรติเป็นวิทยากรในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามวาระต่างๆ อาทิ วิทยากรการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน PBL ผู้นำกิจกรรม Reflection และ AAR การประชุมเสวนาโรงเรียนเครือข่ายต้นแบบเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ และยังมีผลงานเชิงวิชาการที่แสดงและเผยแพร่ในรูปแบบออนไลน์ ทางเว็บไซต์ของกระทรวงศึกษาธิการ ในด้านการจัดการเรียนรู้ กระผมได้นำนวัตกรรมการใช้ปัญหาเป็นฐาน หรือ PBL ประกอบไปด้วย 6 ขั้นตอนคือ กำหนดปัญหา ทำความเข้าใจปัญหา ศึกษาค้นคว้า สังเคราะห์ความรู้ สรุปประเมินค่า และนำเสนอประเมินผลงาน ร่วมกับการใช้กิจกรรมจิตศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนัก และใคร่ครวญแสวงหาคำตอบของปัญหาอย่างแท้จริง มาใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ชง เชื่อม ใช้ โดยใช้เครื่องมือและวิธีการวัดประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย พร้อมกับการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ด้วยสื่อประกอบการจัดการเรียนรู้ เช่น รูปภาพ คลิปวิดีโอ และสื่อโซเชียลมีเดีย และยังจัดทำสื่อการเรียนรู้ อัปโหลดลงบนแพลตฟอร์ม OBEC Content Center เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ศึกษาเพิ่มเติมทุกที่ทุกเวลาได้อีกด้วย ส่งผลให้นักเรียนมีผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับสถานศึกษาตั้งแต่ระดับ 3 ขึ้นไป ไม่น้อยกว่า80%และไม่มีนักเรียนมีผลการเรียนในระดับ0นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และพฤติกรรมการปฏิบัติตนตามคุณลักษณะที่เป็นจุดเน้นของโรงเรียนได้ครบถ้วน100%ทั้งยังรู้จักน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของตนเอง จนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ นักเรียนรางวัลพระราชทาน และรางวัลมารยาทไทย กระผมได้นำแนวคิดและหลักการมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เรื่องแนวทางเข้าสู่อาชีพ รายวิชาการงานอาชีพ 5 โดยได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และแผนการเรียนรู้ โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถวางแผนการก้าวสู่อาชีพที่ตนต้องการได้ ว่าควรเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นอย่างไร ควรเตรียมตัวเพิ่มเติมอย่างไร หลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนทราบคุณสมบัติและลักษณะของอาชีพ มีไทม์ไลน์แนวทางสู่อาชีพของตนเอง ผ่านการมีประสบการณ์อาชีพ โดยการสัมภาษณ์ หรือฝึกประสบการณ์กับบุคคลที่มีอาชีพนั้นๆ นำมาสรุปสิ่งที่เรียนรู้ได้ในรูปแบบของโครงงาน รายงาน หรือการนำเสนอผลสำเร็จที่ได้ จนสุดท้ายแล้ว นักเรียนได้เอกสารที่พร้อมใช้ในการศึกษาเรียนต่อ หรือเข้าสมัครทำงานต่อไป นักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมิน มีผลงาน และมีผลการปฏิบัติงานอย่างหลากหลาย ครบทุกคน และมีแนวโน้มทราบแนวทางสู่อาชีพสูงขึ้น ทั้งยังมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบนี้ ผ่านเกณฑ์การประเมินที่ตั้งไว้ นักเรียนมีการนำเสนอและเผยแพร่ผลงาน โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ประกอบด้วย การเผยแพร่ผลงานในระดับห้องเรียน การเผยแพร่ผลงานในระดับสถานศึกษา การเผยแพร่ผลงานในระดับชุมชน และการเผยแพร่ผลงานในรูปแบบออนไลน์ ผ่านแพลตฟอร์ม YouTube เพจ Facebook และ TikTok ส่งผลให้นักเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ประกอบด้วย รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1เหรียญทอง การแข่งขันการประกวดแปรรูปอาหาร และการแข่งขันประดิษฐ์บายศรีสู่ขวัญ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับชาติ กระผมได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโครงการตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน และยังมีการเข้าร่วมการอบรมอื่น เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เกิดเป็นผลงานที่เป็นเลิศ กลุ่มเยาวชนรักสิ่งแวดล้อมโรงเรียนน้ำสวยวิทยา ผ่านเข้ารอบเป็นตัวแทนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในการคัดเลือกพิจารณาผล รางวัลลูกโลกสีเขียว ผลงานระดับยอดเยี่ยม ด้านการจัดการเรียนรู้ นวัตกรรมการศึกษา เข้าร่วมพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง การศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา ผลงานระดับดีมาก การจัดการเรียนรู้สู่การสร้างซอฟต์พาวเวอร์ในท้องถิ่น รางวัลระดับ 3 ดาว คุณภาพพิเศษแห่งสพฐ OBEC Special ด้านการส่งเสริมการมีอาชีพและการมีงานทำ ขอบคุณครับ